สวัสดีค่ะตอนเราผู้ชมเข้าสู่รายการ j จซีโซค่ะรายการที่มีคลังสินค้าของ j จแนับหมื่นรายการกับพนักงานส้มคนสวยนะคะที่จะหยิบสินค้าที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะผู้ชมขาปฏิเสธไม่ได้คนเราต้องการกินน้ำอยู่แล้วคือเอาง่ายๆร่างกายคนเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบที่เยอะที่สุดนะคะวันไหนไม่กินข้าวอยู่ได้แต่วันไหนไม่กินน้ำอยู่ไม่ได้ถูกปะการกินน้ำ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันก็มีหลากหลายรูปแบบในปัจจุบันแต่สมัยนี้นะคะมันมีตัวช่วยที่เรียกว่ากินน้ําให้ทั้งอร่อยสดชื่นและได้สุขภาพมากยิ่งขึ้นวันนี้อยากจะนําเสนอมากๆเป็นผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นวัตกรรมสมัยใหม่ที่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยด้วยสายตาอยู่ในนี้ค่ะหยิบแล้วละกัน เยื่อกรองน้ำอัคลายค่ะ Major f r ฟรชนั่นเองนะคะเยื่อกรองน้ำอัไลาย Major f r ฟรนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่ผ่านการตรวจสอบ Water Quality Association ค่ะแล้วก็ SGA นะคะขนาดพกพานะแบบนี้เนี่ยสามารถพกไปไหนก็ได้สามารถบรรจุ2อ,อาน้ำา2.0ลิตรค่ะผู้ชมแล้วก็สามารถผลิตน้ำอัลายได้ถึง500มล,ลตรเลยนะ แล้วก็สามารถนำน้ำอีออนที่เป็นประจุลบนะคะทำให้น้ำเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยดื่มแล้วสดชื่นกินดีกินได้ทุกวันมาดูดีกว่าค่ะผู้ชมคะคุณลักษณะตหนะคะหรือว่าคุณลักนักของเจ้าเหยียกรองน้ำอัคลายเมเจอร์เฟรชนี่นะคะคุณลับัติของเท้าซื้อไปทําอะไรได้บ้างนอกจากแบบว่า ช่วยทําให้น้ํามันอร่อยมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะอย่างที่บอกค่ะน้ำในที่เรากินการบางชีมก็จะมีสิ่งสงกรปรกใช่ไหมันจะเป็นฝุ่นละอองต่างๆนะคะคอลีนต่างๆสนมิมหรือว่าตะกอนอะไรแบบนี้เมื่อช่วยในการกรองให้น้ำเนี่ยมันสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะอย่างที่2มันช่วยเพิ่มโมเลกุลไฮโดรเจนค่ะแล้วก็ช่วยเพิ่มค่า pH ด้วยนะคะสามารถผลิตน้ำอัตรายได้ถึง500มิลล<ม>ิตรเลยอ เยอะมากเลยค่ะแล้วมันจะเปลี่ยนน้ำประปาน้ำกรองน้ำกลัดให้เป็นน้ำที่มีค่าในการต้านทานสารอนุภาคอิสระได้ด้วยเยีบน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะเขามีการผลิตนคะคะจากวัสดุสำหรับในการบรรจุอาหาร mm hmm. ก็คือว่าในการผลิตแล้วก็มีการบรรจุคือทํามาแบบดีมากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องกระท้มกระแทกอะไรแบบนี้คือถ้ากระแทกมันก็จะเป็นรอยได้น้อยมากถูกต้องปะสะดวก พกง่ายในการใช้งานเหมาะสําหรับที่พักอาศัยหรือว่าสํานักงานไม่จําเป็นต้องใช้กระแสไฟฟ้าค่ะมาดูดีกว่าคุณประโยชน์เนี่ยซื้อไปแล้วประโยชน์เนี่ยมันมีอะไรบ้างแน่นอนทุกชมงคนเราต้องกินนะ้า มันจะเปลี่ยนน้ําให้เป็นด่างซึ่งมันจะเปลี่ยนน้ำให้เป็นด่างนะคะเป็นน้อาอัลคาไลน์นี่แหละน้ําอัลคาไลน์เขาบอกแบบนี้ว่ากินแล้วนะคะจะช่วยทําให้สุขภาพดีปรับความสมดุลของร่างกายให้เหมาะสมขจัดความเป็นกรดในร่างกายด้วยยังไม่หมดผู้ชมมันจะช่วยนําให้น้ําที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะคะนําพาสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์เนี่ย เข้าสู่ร่างกายให้มากยิ่งขึ้นเอออุอดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมงกานีสนะคะโพแทสเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กนั่นเองป้าโอเยอะแยะมากนี่ถ้ากินอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ต้องอาศัยกินน้ําด้วยนะคุณผู้ชมนะมาดูดีกว่าวิธีในการใช้ค่ะถือนานแล้วเมื่อยอวิธีในการใช้อย่างแรก จะใช้ต้องทําความสะอาดก่อนนะคะทั้งเอ่อไส้กรองแนละ้วเราก็อุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะผู้ชมค่ะทำความสะอาดเสร็จแล้วเช็ดให้เรียบร้อยคุณเอาไส้กรองที่มี2อ,อันมาประกอบต่อกันเทน้ําลงไปด้านนี้นะคะขออนุญาตเปิดเนาะ ด้านนี้คือการเทน้าลงไปนะคะตรงนี้ก็จะมีเขียนเอาไว้ว่าวันนี้เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นที่เปิดค่ะผู้ชมเทน้ำปุ๊บมันจะออกทางนี้เทน้าลงไปครั้งแรกคุณอาจจะเห็นผงหรือว่าฝุ่นที่เป็นสีดำาอันนั้นเป็นผงคาร์บอนไม่ต้องตกใจค่ะผู้ชมค่ะหลังจากนั้นเตนือนตนัวเอง,งเอาไว้ก็ได้ว่าเราสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้ทุกๆ6เดือนนะคะโดยตรงนี้จะมีเดือน แล้วก็มีวันหบอกดังนั้นค่ะไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะทำความสะอาดก็ง่ายมีเตือนตัวเองอีกต่างหากกินแล้วเนี่ยสุขภาพดีพกพาไปไหนก็ได้อีกต่างหากอยากได้แล้วใช่ไหมอะราคาเท่าไหร่ปกติค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะเราขาย3,300บาทแต่ซ้าหรัาสมาริกของ Joy Co r p o r a t i o n เหลือเพียงแค่2อ0พนบาทเท่านั้นเยอะมาก ยังได้คะแนนพีวีไปสะสมอีกต่างหาก425คะแนนอยากสุขภาพดีกินน้ำอัคลายต้องนี่ค่ะเยียกรองน้ำอัคลาย Major ร r e s รเท่านั้นกดดาวน์โหลดกันเข้ามาเลย JCM c o m m e r c e ค่ะตรงนี้แล้วก็สกแกนคิวอารโค้ดกันด้วยนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเรลลาส้มแล้วกับรายการ JC Store เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวอันนี้เนี่ยขออนุญาตไปลองทำก่อนนะเขาบอกว่าดีจริงๆ อยากจะหน้าใสๆออะอยากจะบอกว่ากินน้ำแล้วมีความชื่นล้วอร่อยมากยินงขึ้นต้องไปลองนะคะเดี๋ยวทางน้ามาบอกว่าเป็นยังไงสวัสดีค่ะ